ครับนี่ก็คือป้ายบอกชัดเจนเลย
ถนน
อันนี้เรา ย่างแบบสดๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผมปรุงเครื่องเรียบร้อย
แมงวันปิดซะครับแมงวันจะเยอะ
ครับ
ลองชิมดูก่อนนะ ตอนนี้เห็น ใส่เสื้อกลับทาง <laughs> ดูสูงใส่เสื้อกลับทางรีบไหล ก็มีโอกาสได้แวะมาที่ริมถนนหมายเลข304นะครับเส้นทางที่จะมาจากอำเภอ กบินทร์บุรีมุ่งหน้าที่จะเข้าตัวเมืองนครราชสีมานะครับบริเวณนี้ก็คือ น่าจะเป็นบ้านเชียงสาตำบลสแกราชอำเภอปักธงชัย นครราชสีมาที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือร้านก็ขายอึ่งย่างนะครับที่เป็น อาหารตามฤดูกาล ครับนี่ก็คือป้ายบอกชัดเจนเลย โอ้นี่อึ่ง นี่ก็คืออึ่งนะครับอึ่งที่จะรอจำหน่าย ขายโลละกี่บาทครับพี่
200ครับผม
โลละ200เนาะ
ครับผม200
200ทั้งสองอย่างเลยอันนี้เขาเรียกว่าอึ่งอะไรครับ
เหมือนกัน อันนี้อึ่งกระโดนครับอึ่งเข้าอึ่งกระโดน
อึ่งข้าวอึ่งกระโดน
ครับ
เอาจะเป็นคนบ้านใดเนี่ย
คนที่นี่ครับคนปัก
คนบ้านตัวนี้เขาเอิ้นบ้านยังครับ
ตรงนี้เป็นบ้านเชียงสาครับ
บ้านเชียงสา
ครับ
บ้านเชียงสาตำบล
ตำบลสแกล่าครับปักธงชัย
สแกราชปักธงชัยเนาะนครราชสีมานะครับท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
นี่ก็คืออึ่งยาง
ครับอึ่งลาย
อึ่งยางอึ่งลายนะจะมี
ครับ
นี่ก็โลละ200เหมือนกันใช่ไหมครับนี่ก็200นะ
ใช่ครับผม
มีแบบไข่ด้วยใช่ไหมครับในนี้
ครับมันเป็นรวมกันครับไม่ได้แยกมันปนกัน
รวมกัน โอเคเดี๋ยวแล้วที่ทำแล้วมีอะไรบ้างครับช่วยแนะนำหน่อยครับ
มีปลาร้าอึ่งครับ
อ๋อมีปลาร้าอึ่งด้วย
ครับปลาร้าอึ่งแล้วก็กระปุกละ100ครับแล้วก็อึ่งย่าง
สามไม้ร้อย
อ๋อ3 ไม้ร้อยที่มันเนี่ย
อึ่งย่าง 3 ไม้ 100ครับถ้าแบบไข่ไม้ละ100
ตัวนี้คือที่อ่างเสร็จแล้วย่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอามาใส่นี่ไว้ไม่ให้แมงวันมันตอมครับ
จ้าพร้อมกินเลยจ้ะ
แมงวันชอบแมงวันชอบ
ครับแมงวันมันชอบครับ
3 ไม้ร้อยเหรอครับ
ครับผม
จ้า
ถือว่าโอเคอยู่นะ3 ไม้ร้อย
ครับ
จ้า
เอาแบบเป็นไข่ๆทั้งล้วนๆเลยไม่มีไข่เหรอครับ
หมดค่าหมดวันนี้หมด
หมด
ไข่ล้วนๆในย่างไม้ละ100
อันนี้กระปุกละกี่บาทครับ
กระปุกละร้อยค่ะ
กระปุกละ100 ครับ
นี่ก็คือ ปลาร้าอึ่งนะครับ
ครับเอาไว้กินนานๆบางคน
เอาไปทำอะไรกินบ้างครับปลาร้าอึ่งเนี่ย
ก็ทอดก็ได้ครับบางคนก็เอาไป
แกงใส่กระปุกอะ
ปิ้งไปห่อหมกอะไรเงี้ยครับเอาไปแกงใส่พวก
ไปห่อหมก
ผักอีโลกอะจ้ะ
ผัก อาหารป่านะครับผัก
ผักอีหลอกเอาอาหารปลา
ครับ
นะครับ อ้าวแล้วเมื่อกี้เก็บไว้แล้วครับ ได้ใหม่ๆเมื่อกี้นะ
ร้อนๆครับย่างมาแล้วมันก็อยู่ในนี้ความร้อนก็อยู่ก็เก็บได้นานครับ
ร้อนๆเลย
ถ้าเอามาวางข้างนอกทั้งแมงวันทั้งฝุ่นลม
เดี๋ยวลองจะมาชิมดูสักไม้
ใช่ครับทั้งฝุ่นทั้งลมครับที่ถนน
อันนี้เรา ย่างแบบสดๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผมปรุงเครื่องเรียบร้อย
แมงวันปิดซะครับแมงวันจะเยอะ
ครับ
ลองชิมดูก่อนนะ รุ่นนี้ไม่มีไข่นะ
ครับ
ตัวนี้เป็น แมงเม่าเหรอครับ มันจะเป็น รสชาติที่เป็นเรื่องของอึ่งนะเป็นรสชาติธรรมชาตินะครับเพราะว่า เขาก็ไม่ได้เลี้ยงเองหรอกเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่หัวอาหารอะไร การหมักก็จะมีใส่เกลือบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นพวกซอสหมักธรรมดาเหมือน
เป็นซอสหมัก หมดทุกวันไหมครับเนี่ย
หมดทุกวันครับย่างแค่หมด
3 ไม้ 100
ครับพอถึงเวลาใกล้ๆจะเย็นก็คิดว่า น่าจะพอแค่นี้ก็เลิกย่าง
ครับ
ครับผม
อร่อยครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการย่าง
ครับ นี่ก็กำลังขึ้นเตา ก็มีทั้งไข่ไม่ไข่ครับรวมกันมันเหลือน้อยแล้วอย่างนี้ก็ไข่เยอะครับ
เราไปรับมาจากไหนครับอึ่งเนี่ย
ก็เขตบริเวณนี้ครับเขาได้กันคนละ5 โล 10 โลก็รับรวมๆเขา เอารวมมาขายครับ
นี่ครับวิธีการย่างอึ่งก็จะใช้เป็นถัง200 ลิตรตัดแบบนี้ครับท่านผู้ชม มือยังเปื้อนอยู่เลย ใช้ฟืนแล้วก็ ย่างขึ้นสูงสักหน่อยนะมันจะพอดี นะครับจะไม่แรงมากหรือว่าไม่ร้อนมาก ก็คงจะร้อนมากแหละแต่ว่า เราสามารถควบคุมได้เพราะว่าไฟมันไม่กระจายออกด้านข้างก็ขึ้นข้างบนอย่างเดียว ตัวผู้ตัวเมียเราสังเกตยังไงครับ
ถ้าสังเกตอึ่งสดนะครับถ้าอันนี้เป็นอึ่งไข่เราก็จะดูรู้ครับตัวไข่เราก็จะมองออกเลยใช่ครับ
ครับ อ๋อมีไข่อยู่แล้ว
แต่ถ้าตัวสดตัวเมียก็จะเป็นตัวแดงๆนวลๆครับตัวผู้ก็จะเป็นสีเขียวๆ
แดงแดง เขียวๆต้องดูคางไหมครับอย่างตัวนี้คางดำๆ
ครับ
เกี่ยวกันไหม
ไม่แน่ใจนะครับ
ไม่แน่ใจ
ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เอาสามไม้นะ
ครับผม
กับไม้เมื่อกี้นี้ด้วยนะ เอาที่ไข่ไข่ให้พี่หน่อยครับ
ครับ
เสียงรถอาจจะรบกวนเสียงที่ผมพูดหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ติดริมถนนนะรถวิ่งตลอดเวลานะ บริเวณนี้ก็คือเนินบ้านเชียงสาตำบลสะแกราชอำเภอปักธงชัยนครราชสีมานะครับ ท่านผู้ชมที่ ไปท่องเที่ยวที่วังน้ำเขียวก็จะผ่านจุดนี้เหมือนกันนะก็เขาก็จะมีแตงโมมีมะม่วงมาขายด้วยครับ ทรายนี่ทรายมาทำอะไรครับ
ฟ้าว่าใส่ครับ
ทรายไว้ใส่อึ่งอ๋อเวลาเขาซื้อไปเราต้องใส่ทรายด้วยใช่ไหมครับ
มันไม่ได้ตายครับ
ฮะ
มันถึงแย่ตาย
มันจะได้ไม่ตาย อ๋อ ใส่อึ่งที่ทรายก็คือเตรียมมาใส่อึ่งในเวลาขนส่งนะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเพจขายหรือว่าเลี้ยงอึ่งเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาก็ลองมาดูบริเวณนี้นะครับ จะไม่มีการคดการโกงกันในเรื่องของการซื้อขายนะ
ครับเตรียมทรายไว้อย่างแบบว่า
หลาย
ซื้อที่เดินทางไกลๆครับ
ๆครับ
ก็เอาใส่ถุงแล้วก็เอาทรายใส่ไปให้
ครับ
ก็ มีทรายติดตัวมันก็ตัวไม่แห้งมันก็ไม่ตายครับ
ครับ
แต่ถ้าเราเอาไปเลยแบบว่ามันโดนน้ำแช่น้ำไว้แล้วเอาใส่ถุงไปเลยพอน้ำแห้งแล้วตัวผิวมันจะหนืดๆก็ตายครับ
เนี่ยตายอีก
ใช่ครับแต่ถ้ามีทรายมีดินติดตัวก็ไม่ตายครับอยู่ได้นานกว่าเดิม
อ๋อ ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวฝากน้อง บอกชื่อแล้วก็บอกเบอร์โทรใส่นี่เลยครับจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นเผื่อเขาอยากได้อึ่ง
ครับผมร้านผมนะครับก็อยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านเชียงสานะครับ ตรงข้ามกับโรงแป้งนะครับ
ครับ
ก็อยู่มี2ร้านนะครับอยู่ติดกันนะครับก็เบอร์โทรนะครับ0930791917นะครับ
ครับครับ
ใครที่สนใจอยากฝากอยากซื้อก็เชิญครับผมครับ
ครับ ชื่ออะไรครับผม
แม็กครับผมแม็ก
ชื่อแม็กนะ
ครับผม
แม็กเบอร์โทรให้แล้วนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นจอเป็นตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ครับ
โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ <laughs>